สีแดงคนนี้นะครับคนสำคัญของวัดนะเป็นตัวแทนเจ้าอาวาสคนนี้ใช้ให้หนักหน่อยครับ
ใกล้เวลาจะได้ชนแล้วครับ วันนี้4 โมงเย็น เทสเสียง ชาตรีโกบิว ชน วันเพ็ญเฮอริเทจ ชุด 24 ดอก ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 3 โมงกว่าๆแล้ว นี่เราจะอยู่บริเวณทางด้านหน้าจอของโกบิวนะครับ นี่เลยครับมือเปิดเรา มารอฟังดูว่าจะโหดแค่ไหน ชาตรี
ครับ ทางวงแสม ทางวงซุ้มไก่เข่งนะครับตอนนี้ วิทยากร ทางวัดเมตตาได้เอา เครื่อง ชุดไหว้ครูไปให้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ทางด้านสองคนนี้จะเป็นมือเปิดของทีมงานวันเพ็ญเฮอริเทจ
โฆษกเสียงนุ่มเสียงหล่อ
น้องเสื้อแดง
<laughs> ก็คงจะได้เดินทางมาถึงวัดนะพอดีวันนี้มีงานบวชลูกหลานของท่านด้วยนะครับก็เลยขอเวลา ครึ่งค่อนวันนะฮะยังไง